สวัสดีทุกคนพ่อๆกันเนาะมืัอนี้เป็นมือผักพรออีกมือหนึ่งมืัอนี้พาท่านผู้ชมมาชิดป่าเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่อันนี้ได้แล้วเนาะโอ้ตัวใหญ่ได้เนี่ยอ่าาน้อยได้แล้วท่านผู้ชมเนาะได้ได้ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่นะอุ้ยโอ้จะเป็นปลานิลเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นปลานิลตัวใหญ่อย่เนาะพอดีปิ้ง นี Ê, ẻ, đó, ên, đi, ่มาแล้วมาแล้วนี่ที่ตามชมนตรงกันเนาะท่านผู้ชมเนาะให้กำลังใจเด้อเด้อนี่วันนี้มาชิดเบ็ดฮะดึงอันนั้นมาก่อนดึงนีขึ้นมาก่อนดึงมาใส่็จปะนี่ท่านผู้ชมเนาะเราได้หลายตัวแล้วเนาะนี่นี่นี่ให้ถคนเดียแต่ว่าเป็นปลาปูใหญ่เด้อท่านผู้ชมเนาะปูใหญ่ปันใด อถือว่าพอดีพอดีกินเบิรงดูนออ้น่หยับหยับเออนี่ได้หลายตัวแล้วไดวออ้สี่ห้าตัวแล้วเนาะหากเป็นตัวใหญ่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะไปไปนะมานี้ติดตามทำกันกนี้เนาะรอรุ่นรอรุ่นเนาะแต่ว่ามานี้อ่าเอามาชิดยูเทิงดัดฟ้าเด้อท่านผู้ชมเนาะเนาะชิดยูเทิงดัดฟ้าเนานะถถาเอาขึ้นเทิงกุกไม้ชิดนะน,นี่จะเป็นหนองนะท่านผู้ชม ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศทำบรรยากาศเนาะเป็นหนองดอกบัวเนาะเป็นหนองดอกบัวเด้อนี่เด้อนะี่ทางลุ่หมูก็จะมีอีกหนองหนึ่งเปนมีอยู่สามนองนะเอานาะแต่ว่าเหาซิอ่าซิอยู่หนองกลางเนาะเราตั้าสนใจซิอยู่หนองกลางแนะถวเทิงนี่ก็มีหนองหนึ่งนี่นะนี่เนาะเมาซิอยู่หนองกลางวันนี้เนาะเอามาพบกันอยู่เทิงบรรยากาศอยู่เทิงดัดฟ้าเนาะจะมากับเมนูนี้เนาะส้มต่ำเนาะท่านผู้ชมเนาะต่ำมีไปไว จะเป็นตามี่ใบใบเนาะท่านผู้ชมเนาะเราจะซีดเป็ดไปนำล้วก็กินอันน่ะตำส้มไปนำเนาะเตะตำมี่ใไวบเด้อนี่เด้อมีสองเมนูเนาะมีไใบใแล้วก็ตำอมานี่นะเนาะนี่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 อันนี้จะเป็นตำต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเอออันนี้เป็นตำต้นเด้อเนาะหากินยื่เทิงดาดฟ้านะมากินไปนำราดเราลุ่นไปนำซีดเป็ดไปนำเอาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเรากินอันน่ะตามี่ใไวบไปนำ อากาศซีดเบ็ดไปนำเนาะเราลุ้นน้ำกันในระหว่างที่เราทาเบ็ดอันน่ะปลากินเบ็ดเนาะกินตามส้มน้ำกันอันนี้จะเป็นหอยเด้อท่านผู้ชมเด้อนีน่เด้อเนานะเป็นหอยเด้อหอยยิ่ย,ยากไปใช่ยาวป่ะต๊ามมีไวไวเนี่ยเอเมนต์นใกล้ใช่น้ำเนี่ยเนาะ cái xe năm để cả mi lúc xin xe năm mi mắc cửa xe năm mi pháp bung này nó thấm sùng เราเบ่งกินไงอืมือนไปนกินปลาแล้วบป่ าม,มาทุกคนชิมเบ็ดไปนำเนาะกินปลาไปนำตามไปนำเนาะอ่ะมารอดูดน้ำการเบื้องลุม,มาใหนผู้ชมยังไม่ด้ปลากำลังกินเบ็ดเนาะปลากำลังกินเบ็ดเด้อเราทายอีกหน่อยนึงเนาะ วเดียปลากำลังกินมันทอดแล้วมันทอดแล้วปลากำลังกินเด้อนี่นี่นี่นิงละนิงล,ละบอสาอรจะลองดึงมึงเนอะเห็นมันลากเบ็ดแล้ว นะมันกินเบ็ดเฮาจนเบิดทุกคนนียนี่มามาลองอีกลองอีเนื้อที่ว่าบาสารไส้นี่จะเป็นเนื้อนะ่ะตัวก,กุ้งเด้อท่านผู้ชมเด้อกุ้งนี่ปลานินมันจะมักเลยเนาะมันกินดีเนาะมันกินดีปลานินนี่มักสุดเลยนี่นะมาลองอีกบ้านหนึ่งก่อนเมื่อกี้มันกินแล้วแต่ว่ามันบดติดเบ็ดเนาะมันกินเนื้อของเฮาหมดเลย ก yup. ินเดินตามไปดำน้อากินละอ่ากิ er นไปดำใช้ไปดำชิดเบ็ดไปนำงยังๆๆๆๆเยะ ว่ายังไม่ทันดิ้งทำให้ยินมันเกินใหมันเกินก่อนเจ้าอู้ทาผู้ชมเอ้ยตายอลยลุตอีกแล้วโอ้ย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 เฮ้ย To giây hết nha nó đi tham sông, nó. Hai, kiếm tụi nha. Oi, nó đi nó. Vowel nó nói nó. Vowel nó. nó <laughs> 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 <laughs>

ลงไปไปนี่อ่าได้อีกแล้วเนาะมาหนูมาดีนะเนี่ยการจับสัตน์ละบ่นะเนาะชีบเป็ดก็ต้องได้ป้าสัตน์ละบ่นี่ทุกคนเนาะเขามาดอีกแล้วเขาได้่าปลาดุกตัวนึงเนาะนี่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 ปลาดุกหนองเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ได้ตัวใหญ่เติมดึงขึ้นเมื่อกี้นี่ป้าเถิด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 นี่เกือบปักมือเอ้ยคักคักบานี่มาหน้าน่ะได้ปลาดุกได้ปลาดุกตัวนึงเลย À. À, không phải không phải từ đã, đây từ nhai đã hai đẹp cuộn đạp quá hết à lúc khơi lưng sàn lúc lúc ít ừ sàn ừ. lưng nhưng mà chỉ tốt là nhìn qua à, ok ok nào đây đã Vai. อาลุยต่อลุยต่อลุยต่อวันนี้ได้ไปดุกแลได้ไปไนะงแล้วท่านผู้ชมเนาะเออจังชีแหละจังชีแหละคำๆตัวนึงแหละมันแกมันแล้วนะเนาะมาลุยต่อกันเด้อ